สำนักข่าวไทยไชโย
ต้องถือได้ว่าเป็นนักร้องน้องใหม่ที่มาแรงมากในช่วงนี้กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเต อัคราหลังจากส่งซิงเกิลเพลงคุกกี้รันออกมาได้ไม่นานตอนนี้ก็ได้ฤกษ์เปิดอัลบั้มกันอย่างเต็มตัวงานนี้เต อัคราได้เชิญพี่ๆสื่อมวลชนและเพื่อนๆเหล่าศิลปินเข้าร่วมงานเปิดอัลบั้มกันที่โรงแรมสกายโดมเกษตรนวมินทร์ในบรรยากาศที่เป็นกันเองโดยอัลบั้มนี้เต อัคราบอกทีมงานว่าตอนนี้มีเพลงครบอัลบั้มทั้ง10เพลงถือได้ว่ารวดเร็วทันใจจริงๆนะครับและที่เป็นการเซอร์ไพรส์สุดๆหนุ่มเตได้ถือโอกาสจัดงานนี้รวมกับงานวันเกิดของตัวเองไปด้วยถือได้ว่าเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเอาเป็นว่างานนี้หนุ่มเตจะมีความรู้สึกอย่างไรไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยครับ
แนวเพลงเป็นยังไงบ้างคะสำหรับอัลบั้มใหม่
แนวเพลงอะครับก็เป็นลูกทุ่งป๊อปแดนซ์หรือว่ามีความผสมของลาตินอยู่ด้วยครับถือว่าเป็นสไตล์ใหม่แล้วก็แนวใหม่เลย
ครับ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างหลังจากที่เราปล่อยออกมา
กระแสตอบ อ๋อครับกระแสตอบรับครับก็ค่อนข้างดีเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ติดชาร์ตอันดับไปแล้วด้วยทั้งที่ใต้แล้วก็กรุงเทพก็ติดหลายคลื่นด้วย
ครับ
เออเออเออ
ได้เข้าไปมีส่วนร่วมอะไรบ้างในสำหรับ
อัลบั้มชุดนี้
MV แล้วก็อะไรพวกเนี้ย
ก็ ส่วนมากก็มีส่วนร่วมเยอะนะ <laughs> ก็เกือบประมาณ
เออ
50% เลยอะครับเพราะว่าเตคือเป็นคนชอบสไตล์ลูกทุ่งอยู่แล้วแต่ว่าอยากได้แบบแนวใหม่ก็เลยคุยกับทางบอสค่ายนะครับว่าเราอยากได้ประมาณนี้นะแล้วทางบอสก็บอกว่าโอเคงั้นทำเลยก็เลยนัดคุยกับโปรดิวเซอร์พี่เคโนเนมนั่นนะครับก็เลยได้เป็นอัลบั้มนี้ครับครับก็นะครับก็ต้องขอฝากนะครับทุกคนนะครับฝากถึงกับอัลบั้ม Love Love ที่สุดนะครับถือว่าอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มเต็มตัวเป็นอัลบั้มแรกของเตด้วยแล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านใหม่คือบ้านค่าย Dot Entertainment นั่นเองนะครับก็นะครับก็ขอฝากนะครับกับอัลบั้มนี้นะครับก็มีเพลงหลากหลายเลยมีหลายแนวทั้งเป็นลูกทุ่งทั้งเป็นป๊อปเป็นแนวลาตินหมดเลยนะครับ
งานนี้ใครที่เป็นแฟนคลับหนุ่มเต อัคราก็เตรียมรอให้กำลังใจหนุ่มหล่อคนนี้กันได้เลยนะครับ